พาน้องเอาใบสีไปไหว้พญานาคก่อนครับ พญานาคม้วนนะครับ งดงามมากเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นเจดีย์ทางด้านหลังนะครับ พาพี่น้องลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกซุ้มประตูสวรรค์นะครับ
ม้วนใจขาด
หยอดเหรียญแล้วก็กระซิบนะครับ อย่างเขา ขอโชคขอลาภครับกระซิบ โผล่ทางหนึ่งพาพี่น้องมาโผล่ทางหลังพญานาคนะครับ โยนเสียงไทย
เราเน้นหวยอย่างเดียว
เล่นหายโลกกันเด้อทางนี้เซอ
เอาของใคร อยากไปไหม
เน้นหวยอย่างเดียว การมารวยมารวย
หยอดเหรียญเสียงทายนะครับ
1 2 3
หยอดเหรียญเสียงทายครับ
กับสีขาวดำ
นี่
คืน
ลองไป
เป็นพังไว้ตรงนี้
1 2 3
จุดโยนเหรียญ
ไม่ขอเลื่อนตำแหน่ง
พี่น้องลงก่อนนะครับ เอาน้องรอดนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้องค์พญานาค อีกจุดหนึ่งครับ
น้องน่ารัก
เดี๋ยวพาพี่น้องไปขอพรพญานาคนะครับ ไปซื้อพานบายสี
นี่
เป็นพานบายสีพญานาคนะครับ
หยิบอะไรจ้าค่ะได้จ้าอะไรจ้า วางสายพานเลยเด้อจ้ะ เอาไว้ทอนเอา
วางสายพานเลยใช่ไหม
เอาเลยจ้ะธูปกับพานใบสี เอาธูปนำเด้อจ้ะธูปสามดอกจ้ะ ธูปเอาจุดของพ่อ
เนี่ย เอาไหนก็ได้
เอาแล้วจ้ะ
พาน้องเอาใบสีไปไหว้พญานาคก่อนครับ พี่น้องครับหลังจากที่ ผมได้ไหว้พระแล้วนะครับ ไหว้ขอพรพญานาคแล้วนะครับ บายสีสู่ขวัญ บายสีพญานาค พาพี่น้องเราไปจุดต่อไปนะครับ ชิด วิว จุดต่อไป พญานาคม้วนนะครับ งดงามมากเลยครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ มีหลายจุดหลายที่ครับ ต้องเดินดูให้ทั่วครับ อันนี้เป็นเจดีย์ทางด้านหลังนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ต้นไม้ร่มเย็น ดูสงบมากเลย เดินชมไม่เหนื่อยเลยนะครับ จะพาพี่น้องเดินชมให้ทั่วเลยครับ พาพี่น้องลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ จะพาพี่น้องไปขอพรพญาเต่าครับ อันนี้เขาเรียกซุ้มประตูสวรรค์นะครับ
บนสังขารพ่อ พ่อเรา ขายดู มาทุกวันอย่างนี้
ให้ถ่ายเราปะ
มาให้น้องเดินเข้ามาดู
เราจะไปขายอะไร
ยังไม่ได้ถ่ายเรา ที่ค่ะแล้วไปวัดใหญ่
มันจะมี
ไปได้ไหม
วัดที่ตั้งของสังคม
แล้วก็ไปไหว้
เราต้องไป original ใช่ไหมแสดงว่าที่สร้างมาเนี่ย
จุดทิ้งขยะ
เรามองประเด็นนี้ดีกว่า
ธูปเลขมงคล อันนั้นไม่ไหว้อยู่นะครับ เดี๋ยว ขอเชิญร่วมบุญฝ้ายมงคลอายุยืน
แล้วมาดูตรงนี้จ้ะ
ฝ้ายมงคล
เส้นไหนก็ได้ค่ะก็เอามาเกี่ยวไว้ก่อนแล้วก็ยืนยืดที่ว่าถ้าไม่สวดตั้งนะโมสามสวดแล้วก็ทำจิตขาเสร็จแล้วก็ทำ ที่เป็นที่
รองเท้า
จุดนี้ไม่ถ่ายนะครับ
แม่
ขออนุญาตนะครับ ไม่มีใครถือกล้องให้ อันนี้จะไหว้นั้นนะครับ ขออนุญาตนะครับ หยอดเหรียญแล้วก็กระซิบนะครับ อย่างเขา ขอโชคขอลาภครับกระซิบ ขอโชคขอลาภจากพญาเต่าครับ กระซิบข้างหูจุดธูปขอพญาเต่า
โอ้ใส่อันนี้ใส่อันนั้นได้ดีเนาะ
ออกก่อนนะครับร้อน
ไปลูกขอได้จ้ะ
เดี๋ยวเราเดินต่อเลยนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วขอพรจากตรงนี้เราเดินต่อ โผล่ทางหนึ่งพาพี่น้องมาโผล่ทางหลังพญานาคนะครับ พาน้องมาโผล่ทางหลังพญานาค แล้วค่อยเดินทางกลับนะครับ ลูกแก้ว ลอดท้องพญานาคนะครับ ที่เรามาลอดเมื่อกี้นี้นะครับ พญาครุฑนะครับพญาครุฑ พาพี่น้องลงก่อนนะครับ
จะหยอดเลย ได้นะคะเขียนผ้า
อ๋อ เป็นผ้าตุงสวรรค์นะครับนี่ เมื่อกี้นี้แอดได้ทำไปแล้ว พาให้น้องลงก่อนนะครับ เสบียงบุญ พาให้น้องไปก่อนลงก่อนนะครับ สำหรับทริปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นคงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ